มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
นางสุมิดาสารขัน เกิดเมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2508 ที่บ้านหนองแก่นทราย ตำบลหนองช้าง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สมรสกับนายสมัยสารขัน มีบุตร2คน 1. นายพานุพัฒน์สารขัน 2. นายธนวัฒน์สารขัน
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก
ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นป.1 ถึง 4 จากโรงเรียนบ้านหนองช้าง จบชั้นป.5 ถึง 7 จากโรงเรียนชุมชนโพนพิทยาคม จบชั้นมศ. 1 ถึง 3 จากโรงเรียนคำม่วง จบชั้นมศ. 4 ถึง 5 จากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ จบปคศ.สูง วิทยาลัยครูสกลนคร จบปริญญาตรี วิทยาลัยครูมหาสารคาม ประวัติด้านการทำงาน บรรจุเป็นข้าราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่ ตำบลเสาเล้า อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ และย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองช้าง จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 39 ปี
เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบ
คติพจน์ในการทำงาน พอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้รับ ชีวิตหลังเกษียณ จะใช้ชีวิตอยู่แบบพอเพียง ทำไร่ ทำสวน ตามกำลังที่มี และดูแลครอบครัว
ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับ ล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต